สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่า แฟมิลี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าๆ เฮ้ย ไหน ไหน มานี่ มานี่ก่อน มานี่ก่อน เบิ่งแผลก่อน ไส แผลหายยัง แผลหายยังครับ ไหน ได้แผลตรงไหนเมื่อวาน หือ วานแผลตรงไหนครับ บอกแม่ก่อน บอกแม่ก่อนครับ ไหนแผล หายแล้วครับ เด็กน้อยขี้ดื้อด้วยนะ เด็กน้อยขี้ดื้อ แต่ละวันต้องมีแผล ถ้าไม่มีแผลไม่ใช่เพชรจ้านะครับ ถ้าไม่มีแผลไม่ใช่เพชรจ้านะครับ เมื่อวานก็ได้แผลตกตอ หงายหลัง ไม่ใช่หงายหลัง ขึ้นตอ ขึ้นตอ เหยียบผิด อยากได้ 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 เอามาเร็ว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  ผมอยากเล่นแล้ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เอามา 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 ได้แล้ว ได้แล้ว ของชอบ ของชอบ ชอบมากเลยลูก อุ้ย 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 โอ๊ย โทษนะคะ ไอ ของที่ผมชอบมากเลยนี่ อุ้ย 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 แตกไปแล้วลูกหนึ่ง เหลือลูกหนึ่ง เอ้า ไม่รู้วันไหนจะแตก ม่มมื้อนี้บ่นี่ ฮะ หือ หือ เล่นแฮงปะนี่ เอ้า ไปแล้ว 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 ดิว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  อุ้ย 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 ไป ไป ไหนไม่มีเพื่อนเล่นบ่ หือ ไม่มีเพื่อนเล่นบ่ เอาพี่เต้ พี่เต้มาเล่นกับผมหน่อย เร็ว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  พี่เต้มาเล่นกับผมหน่อย เร็วเร็วเร็ว ไปแล้ว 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 อุ้ย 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 อู้ เอา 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 อุ้ย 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 รุนแรง รุนแรงมาก เล่นรุนแรงมาก อุ้ย แตก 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 อย่าให้แตกนะจ่าเอ้ย เล่นเบาๆ นะครับ อย่าเล่นรุนแรง เอามาทางนี้ เอามาทางนี้ เร็ว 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 เอามา เอามา มาเอามา เอามา เร็ว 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 เป็นหยัง ทำหน้าตา หน้าตา หน้าตา น่าตีมากเลย หน้าตาน่าตีมากเลย อุ้ย ตึม ไปแล้ว ไปแล้ว ขาอ่อน เร็ว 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 มองหาพี่เต้บ่ พี่เต้อยู่ไหน พี่เต้อยู่ไหน ตกใจหยัง ตกใจหยัง แล่นหน้าตาตื่น กลัวอะไรครับ กลัวอะไรครับ วิ่งอย่างสุดขีดเลย เห็นไก่บ่ เห็นไก่บ่ จะเอาไหม โอ้ ได้ยินเสียงนกร้อง ได้ยินเสียงนกร้องบ่ตกใจ ไปเอาเร็ว เร็ว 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 พี่เต้ไปเอามาให้เร็ว เร็ว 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 ไปเล่นกับพี่เต้ พี่เต้มาแล้ว เร็ว เร็ว ไปเลย ไปเลย เห็นคน เห็นมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เห็นคู่แข่ง เอา เตะ เอา เอา ขาซ้าย ขาหลัง เร็ว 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 ได้แล้ว ได้เพื่อนเล่นแล้ว เอา เอาทางนี้ มาทางนี้ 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 เอามาทางนี้ อยากได้เพื่อนเล่น เอาพี่เต้เข้าไปเลย เข้าไปเตะแข่งกับผมเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้ามาเลย เข้าไปเลย เตะแข่งกับผมเลย เอา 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 อยากมีเพื่อนเล่น เอา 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 พี่เต้มาเลย เตะออกมาทางพี่ เอามาทางนี้ เอามาทางพี่ เอามาทางพี่ เออ เตะออกไป เตะออกไป ลมอ่อน เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ชนเหล็ก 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 แตก แตก ฮะ จุกหลุดหาย เขาคือปิดไว้ดีอยู่ คือหลุดหายได้ ไอ้ลูกเล็กๆ ไม่อยากเล่นนะนี่ เล็กๆ ไม่อยากเล่นเลยนี่ อยากเล่นอันใหญ่ อันใหญ่มันนุ่ม ลมหมดแล้ว ลมหมดแล้ว แม่นฮั่วบ่ บ่แม่นฮั่วติ แม่นฮั่วแล้วบ่จ้า ไม่ใช่รั่วแล้วบ่จ้า มี ฮะ ก็คือว่าเขาปิดไว้อย่างดี เอานั่นปิดไว้อย่างดี มันคือหลุดได้ไส นั่นจุกมัน สูบลมใส่ก่อน อยากเล่น อยากเล่นแล้ว รอ รอ เห็นบ่ สูบก่อนแล้วค่อยเอาจุกอัด บ่แม่น สีขาวนี่ นี่ นี่
น่าจุกนั่น
แม่น นั่น สูบนั่น สูบใหญ่นั่น หมดลมแล้วครับ หมดลม จุก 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 จุกหล่นออก จุกหลุดออก ไปเตะอันน้อยนั่น นั่น ไปเอาน้อย เร็ว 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 เตะเลย ไม่สนใจเลย ไม่สนใจเลย ไม่อยากเล่นเลย ไม่อยากเล่นอันเล็ก อยากเล่นอันใหญ่ เร็ว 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 พี่เต้บอกพี่เต้ พี่เต้เร็วเร็ว เร็ว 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 พี่เต้เร็วเร็ว พี่สูบก่อน สูบก่อน สูบก่อนครับ สูบก่อนครับ พี่เต้เร็วเร็วครับ มึงยืนรอ เร็วเร็ว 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 รออยู่ ยืนรอนะ ยืนรอ ลูกบาสไม่สนใจเลย ลืมแล้วนี่ ไม่อยากเล่นลูกบาสแล้วนี่ มันเล็กบ่จ้า มันแข็งบ่ มันแข็งใช่ไหม เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน เร็วเร็ว บอกว่า เร็วๆ หน่อย เร็วๆ หน่อยครับ ผมรออยู่ ต้องย่างหาจุกอันนั้นเด้อ หลุดหม่องใดต้องหลุดทางพุ้นละ แนมหามึง แนมหาจุกอันนั้น ต้องหล่นหายแถวนี้ล่ะ แนมไปสีขาวๆ มันจะแนมเห็น เอา ได้แล้ว แล้ว เร็ว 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 อุ๊ย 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 ไปแล้ว เหยียบ มันนุ่ม มันนุ่ม เพราะว่าไอ้ลูกนี้มันนุ่ม นุ่มดี เล่นดี แต่มันไม่ทน เร็ว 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 เอา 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 นั่นแม่สิญาติแล้วไปทางพุ้นนั่น แม่แย่งเด้อ เอา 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 อุ้ย อุ้ย เฮ้ย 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 เอาเลย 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 เต้แย่งเลย เอา พี่เต้แย่งเลย เอา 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 พี่เต้แย่งเลย อยากมีคู่แข่ง เอา เอา เตะแย่งเลย เตะ เตะแย่งเลย เตะ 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 เตะยากเลย เอา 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 นาน ออกอีกแล้ว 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 นักกีฬา นักกีฬาเล่นออกแต่นอกสนาม เฮ้ย เร็ว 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 เอา เอา ตึม ตึม สนุกมากเด็กน้อย จึ้ง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้เราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ น้องพลอยเพชรจ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ